บทที่ สามสิบสอง ความเข้าใจมีปัญหา หลังจากสังหาร carry และ support ของฝ่ายสีน้ำเงินได้ ความกดดันในการดวลเลนล่างของฝั่งตัวเองก็ลดลงอย่างมาก เต้าฟู่ไม่ใส่ใจกับคอมเมนต์ที่ถูกปัดขึ้นมาบนหน้าจอเลยสักนิด อันที่จริงเขาเองก็เป็นคนเริ่มเรียกคำว่า พ่อ ก่อนด้วยซ้ำตอนนี้กำลังลำพองใจ ขอเตือนคอมเมนต์บางคนให้รับรู้สถานะของตัวเองเสียก่อน ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะใช้เวทมนต์อัญเชิญนี้ได้ อันดับแรกพวกคุณต้องอยู่ในแรงเดียวกับพ่อก่อน เขาใช้เมาส์วนไปวนมาสองสามรอบบนกรอบรูปโปรไฟล์ของซุยหนิง แล้วกดแท็บเรียกเมนูข้อมูลขึ้นมาพร้อมกับชี้ไปที่ป้ายแรง ราชาผู้แข็งแกร่ง ข้างไอดีของตัวเองอย่างจงใจ จากนั้นคุณก็ต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อด้วย พูดจบเต้าฟู่ก็พิมพ์ลงในช่องแชท เต้าหู้ผัดพริกเสฉวนน้ำซุปใส แอดเฟิงหลานสุดที่รัก red buff ของผมคุณเอาไปเลยนะ เฟิงหลาน จังเกิ้งผู้เจ็บปวด หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก จังเกิ้งถึงกับงง red buff กลายเป็นของนายได้ไงวะ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า จังเกิ้งต่อหน้าต่อตาฉันเลยนะที่นายเอา red buff ของฉันไปให้คนอื่น จังเกิ้งผู้เศร้าสร้อย มันเป็นหนังของคนสามคนแต่ทำไมผมถึงไม่มีชื่อเรื่องเลยนะเครื่องหมายตัวหนอน เสีย red buff หนึ่งอันเพื่อแลกกับพ่อหนึ่งคนนี่แหละที่เรียกว่าวิสัยทัศน์ไม่ใช่เหรอ สูดหายใจ แนะนำให้ตรวจสอบอย่างเข้มงวดนี่มันฉากการติดสินบนและการรับสินบนอะไรกัน หัวเราะจนจะตายอยู่แล้ว เต้าหู้ผัดพริกเสฉวนน้ำซุปใส สุดที่รักมาช่วยผม gank อีกรอบสิ เฟิงหลาน มาแล้ว ดวงตาของเต้าฟู่เป็นประกายเขาตบแป้นพิมพ์เสียงดังแปะ เห็นไหมละ สำเร็จแล้ว พ่อคนนี้คบได้ พ่อคนนี้คบได้ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไม่อายเลยใช่ไหมเนี่ย ดี เอ็น เอ เคลื่อนไหวแล้วนะเปลี่ยนพ่อแต่ไม่เปลี่ยน carry พ่อคนเดิมก็มีเหตุผลที่ต้องพูดเหมือนกันนะ carry อันดับหนึ่งเซิร์ฟเวอร์แห่งชาติตอนนี้มีระดับแบบไหนกัน ทำไมนายเต้าฟู่ถึงมาเป็น carry อันดับหนึ่งเซิร์ฟเวอร์แห่งชาติได้ เขามีสิทธิ์ทำได้ไหม นี่มันตัวอะไรกันเนี่ยถึงกล้าเรียกให้พ่อมานำ หยุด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 ถ้าพูดต่อจะถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์แล้วนะ ไม่ว่าคอมเมนต์จะเยาะเย้ยอย่างไรก็ตาม ตอนนี้เต้าฟู่ก็รู้สึกอุ่นใจแล้ว ตราบใดที่เลนกลางกับจังเกิ้งคอยดูแลเขาอีกสักสองสามรอบจนเขารุ่งเรืองได้ การที่ฮีโร่ support อ่อนแอไปบ้างก็ไม่เป็นไร นาทีที่ สิบหก ซุยหนิงหาโอกาส gank ได้อีกครั้ง เลนกลางฝ่ายสีน้ำเงินเห็นเขาหายไปจาก vision ก็รีบส่งสัญญาณ ping ยูนาฝ่ายตรงข้ามหายไปถอยถอยถอย น่าจะลงไป gank เลนล่างแล้วรอผมเดี๋ยว ซัพพอร์ตนักล่าราตรีมองแผนที่ย่อ ไม่ได้ใส่ใจอะไรนัก ไม่เป็นไรเลนล่างมี vision อยู่สี่จุดนางอ้อมมาไม่ได้หรอกเจ้าหญิงหนามฝั่งตรงข้ามก็ไม่มีประโยชน์อะไร เดี๋ยวดูตำแหน่งผมคุมคนไว้พวกเราระดมโจมตีฆ่ายูนาก่อน เป็นไปตามที่นักล่าราตรีพูดไม่ถึงสามวินาทีซุยหนิงที่ควบคุมยูนาก็ปรากฏตัวใน vision บริเวณแม่น้ำของฝ่ายสีน้ำเงิน ที่ผมนึกว่าเป็นผู้เล่นเก่งกาจซะอีก ดันเดินตรงมาเลยเสีย vision ไปตั้งเยอะ เมื่อเห็นการเคลื่อนไหวของยูนา นักล่าราตรีก็เบ้ปากด้วยความดูถูกเล็กน้อย แม้ว่าเขาจะมีเครื่องประดับ vision ที่สามารถชาร์จฟรีได้เศษสามส่วนสามครั้งโดยไม่เสียเงินอะไรนอกจากใช้ True Sight Totem ที่มีมูลค่า เจ็ดสิบห้า เหรียญไปหนึ่งอันแต่การเลือกที่จะวาง vision ทั้งหมดที่มีในเลนล่างก็ถือเป็นการลงทุนทางการเงินอย่างหนึ่ง แต่ดูเหมือนการลงทุนครั้งนี้จะไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ หากมองจากผลลัพธ์ที่ย้อนกลับไป อาจจะใช้ vision แค่หนึ่งอันก็เพียงพอที่จะป้องกันการ gank รอบนี้แล้ว ขาดทุนขาดทุน นักล่าราตรีส่ายหัวและส่งสัญญาณให้ carry ฝ่ายตัวเองเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ได้ทุกเมื่อ หากเขาจับความเคลื่อนไหวของยูนาไม่ได้ เขาคงจะถอยไปพร้อมกับ carry การซุ่มโจมตีในที่มืดนั้นยากที่จะป้องกัน การสูญเสียสิทธิ์ในการเริ่มโจมตีจะทำให้การต่อสู้แบบ สอง วี สอง เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ตอนนี้ทุกการเคลื่อนไหวของยูนาถูกมองเห็นอย่างชัดเจนภายใต้แสงของ vision นักล่าราตรีจึงไม่มีอะไรต้องกลัวโดยธรรมชาติ โดยเนื้อแท้แล้วเขาก็เป็น support ที่อยู่แรง สูง เชื่อมั่นในการควบคุมของตัวเองมาก ตอนนี้เขามี ultimate มีแฟลชมีเวลาและสถานที่ที่เหมาะสมทำไมจะไม่กล้าสู้ล่ะ อีกด้านหนึ่งสวีเฮ่อซวนที่เฝ้ามองหน้าจอของซุยหนิงอยู่ก็ไม่เข้าใจเช่นกัน ช่วงนี้เขาดูบ่อยขึ้นและเริ่มเข้าใจเรื่องราวต่างๆในเกมระดับสูงบ้างเล็กน้อยเมื่อเห็นซุยหนิงเดินตรงเข้ามาก็รู้สึกสับสนอย่างมาก ที่นี่คุณเคยบอกว่าอาจจะมี vision ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่เลี่ยงไปทางอื่นล่ะ ซุยหนิงชี้ไปที่แผนที่ย่อสี่จุดอย่างใจเย็น ที่เหล่านี้มี vision หมดเลยน่าจะมีทั้งหมดสี่อันไม่ว่าผมจะไปทางไหนก็จะถูกเห็นอยู่ดี ตำแหน่งที่เขาชี้ไปนั้นตรงกับพุ่มไม้ทั้งสี่แห่งและมุมเลี้ยวที่นักล่าราตรีวาง vision ไว้พอดี สวีเฮ่อซวนงุนงง ไม่ อะ ไม่ใช่สิดูออกได้ยังไงว่ามี การดวลเลนของคอมโบหงขาวและเหยี่ยวเงานั้นแข็งแกร่งมาก การที่ผม gank ไปก่อนหน้านี้ทำให้อีกฝ่ายบาดเจ็บหนัก การจะกลับมาได้เปรียบอีกครั้ง support จะไม่เสี่ยง gank ง่ายๆนักล่าราตรีฝ่ายตรงข้ามกลับมาถึงเลนหลายครั้งหลังจากกลับบ้านโดยไม่มีเวลาไปวาง vision ที่เลนอื่น นี่คือข้อที่หนึ่ง ซุยหนิงกดแถบเพื่อเปิดรายการข้อมูลฮีโร่ของทั้งสองฝ่าย และให้สวีเฮ่อซวนดูช่องไอเทมของนักล่าราตรี ข้อที่สองครั้งล่าสุดที่เขากลับบ้านเขามีทองมากพอที่จะซื้ออัญมณีเผาไหม้เลือดลด cooldown ราคา แปดร้อย เหรียญได้แต่ตอนนี้กลับมีเพียงรองเท้าพื้นฐานราคา สามร้อย เหรียญและทับทิมแดง เลือด ราคา สี่ร้อย เหรียญอีก หนึ่งร้อย เหรียญหายไปไหน หาย หายไปไหน ซุยหนิงชี้ไปที่ตำแหน่งทั้งสี่อีกครั้ง อยู่ในที่เหล่านี้ vision ฟรีที่ support ได้มา สาม อัน และ True Sight Totem เจ็ดสิบห้า เหรียญหนึ่งอันยังเหลืออีก ยี่สิบห้า เหรียญซื้ออะไรไม่ได้แล้ว เพื่อความปลอดภัยในการดวลเลน vision ทั้ง สี่ อันของ support จึงอยู่ในเลนล่างทั้งหมด ไม่ว่าผมจะเดินไปทางไหนก็จะถูกเห็นอยู่ดี สู้เดินไปตามแม่น้ำดีกว่าระยะทางใกล้ที่สุดและพื้นที่กว้างขวางทำให้ผมดำเนินการได้สะดวก เฟิงหลาน ผมถูกเห็นแล้วสู้ได้เลย เฟิงหลาน ระวังตำแหน่งผมจะเข้าก่อน เฟิงหลาน ส่งสัญญาณว่ากำลังไป เต้าหู้ผัดพริกเสฉวนน้ำซุปใส ได้ เต้าฟู่ตอบรับแล้วชี้ไปที่ช่อง skill ของตัวเอง เต้าหู้ผัดพริกเสฉวนน้ำซุปใส ส่งสัญญาณว่า อาโซดูดวิญญาณ cooldown เสร็จแล้ว เต้าหู้ผัดพริกเสฉวนน้ำซุปใส ส่งสัญญาณว่า แฟลช cooldown เสร็จแล้ว ไม่เข้าใจ ถูกเห็นแล้วทำไมยังสู้ การวางแผนโจมตีไงเลนกลางฝั่งตรงข้ามยังเคลียร์ creep ไม่เสร็จมาไม่ได้ jungle ฝ่ายเราก็พร้อมให้การสนับสนุนในเลนล่าง แม้แต่ support เอ เอฟ เค ไปก็เป็นสองต่อสองอย่างแย่ที่สุดทำไมจะสู้ไม่ได้ ยูนานี่ก็ไอเทมมาดีเกินไปไหม สิบสี่ นาทีชุดไอเทม สาม ชิ้นเกือบจะเสร็จแล้ว แต่สถิติฮีโร่แค่เศษสองส่วนศูนย์ หนึ่งเอง ครีปอปลา หนึ่งเจ็ดศูนย์ ตัวไม่ถือว่าเป็นเงินเหรอ คนที่ครีปอนำหน้าเวลาน่ะคือนักรบข้ามเวลาที่แท้จริง เออ ถามเบาๆ มีแค่ผมคนเดียวที่ไม่เข้าใจว่าทำไมเฟิงเป่าถึงบอกว่าถูกเห็นแล้ว เลนล่างฝั่งตรงข้าม ก็ไม่ได้หนีไปไหนนี่ จริงๆผมก็ไม่เข้าใจแต่เฟิงเป่าบอกว่าใช่มันก็ใช่สิเครื่องหมายตัวหนอน สายตาของสวีเฮ่อซวนเคลื่อนตามตัวชี้เมาส์ของชายหนุ่มโดยไม่รู้ตัว เขานิ่งงันไปครู่ใหญ่ความรู้เฉพาะทางต่างๆวนเวียนอยู่ในหัวแต่ก็ยังไม่เข้าใจว่านักล่าราตรีซื้อไอเทมอย่างไรถึงเผยตำแหน่ง vision บนแผนที่ได้ สองสิ่งนี้มีความเกี่ยวข้องกันได้อย่างไร เขาอ้าปากและใช้เวลานานกว่าจะถามออกมาด้วยเสียงแหบพร่า แล้ว ดูออกได้ยังไงว่ามีแปดร้อยเหรียญ มีแสดงในแท็บด้วยเหรอ เขาดูพลาดไปหรือเปล่า เมื่อได้ยินดังนั้นซุยหนิงก็เหลือบมองเขาด้วยสายตาที่เกือบจะเห็นอกเห็นใจ ราวกับกำลังบอกว่า รายละเอียดในส่วนนี้สามารถเขียนเป็นเรียงความได้เป็นหมื่นคำ ซึ่งเกี่ยวข้องกับหลากหลายสาขาวิชา เช่นคณิตศาสตร์สถิติศาสตร์ราชาแห่งเกียรติยศและเลนกลางสรุปคือถ้าฝึกฝนจนชำนาญก็จะสามารถคำนวณค่าโดยประมาณได้ ชายหนุ่มผมดำพูดอย่างไม่เร่งรีบ คุณแน่ใจนะว่าอยากฟัง ไม่แล้วไม่แล้ว สวีเฮ่อซวนรู้สึกอับอาย ความรู้ที่เข้าใจยากเหล่านี้ฟังไปก็ไม่เข้าใจเขาขอ stream ต่อไปตามรูปแบบ ระบบแนะนำให้ซื้ออะไรก็ซื้ออันนั้น ดีกว่า ชายหนุ่มเช็ดเหงื่อพึมพำว่าไม่รู้ว่าสมองของคุณทำงานได้ดีขนาดนี้ได้ยังไงแค่มองไม่กี่ครั้งก็คำนวณได้มากมายขนาดนี้ถ้าคุณเรียนดีๆแล้วก็อาจจะได้เป็นนักคณิตศาสตร์ไปแล้วก็ได้ ไม่หรอกผมคือชายขายน้ำมันอัญประกาศคู่จุดอะไรนะ น้ำมันรอดรูเหรียญไปได้โดยที่เหรียญไม่เปียกทั้งหมดเกิดจากความชำนาญซุยหนิงยิ้มฝึกฝนมากก็จะทำได้เอง สวีเฮ่อซวนมีวัฒนธรรมดีนี่แต่คุณยังจำได้ไหมว่าคุณสร้างไอดีมาได้นานแค่ไหนแล้ว ตำแหน่งของราชินีเหมันยูนาใกล้กับพุ่มไม้แม่น้ำเลนล่างมากขึ้นเรื่อยๆแผนของนักล่าราตรีง่ายมากรอให้นางเดินมาถึงตำแหน่งนี้ผมจะใช้ ดับเบิลยู วายุหนาวสถานแล้วแฟลชใส่ เขาส่งสัญญาณบนแผนที่ไปยังตำแหน่งที่อยู่ตรงทางแยกระหว่างเลนล่างกับแม่น้ำพอดี หงขาวลังเลเล็กน้อยได้เหรอรู้สึกว่าตำแหน่งไม่ค่อยดีรอกลางกับ jungle มาช่วยก่อนดีไหม ปราชญ์เคยกล่าวไว้ว่าความลังเลนำมาซึ่งความพ่ายแพ้ยูนาคนนี้ไอเทมนำเลนกลางของเราไปหลายขุมสี่ต่อสี่อีกฝ่ายจัดตำแหน่งมาดีแล้วใครจะแพ้ใครจะชนะก็ยังบอกไม่ได้แต่ตอนนี้สองต่อสองเราเข้าก่อนมีโอกาสชนะนักล่าราตรีมั่นใจมาก ก็ได้ฟังคุณก็ได้หงขาวถอนหายใจและเติมในใจอย่างเงียบๆจริงๆแล้วปราชญ์ก็เคยบอกว่าการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดก็นำมาซึ่งการแจกได้เหมือนกัน เต้าหู้ผัดพริกเสฉวนน้ำซุปใสพ่อครับว่าไงดี เฟิงหลานส่งสัญญาณว่ากำลังไป ดีลุกเป็นไฟแล้วเพื่อนๆนิ้วชี้ซ้ายของเต้าฟู่ลอยอยู่บนปุ่ม อาบนแป้นพิมพ์สั่นเล็กน้อยนักล่าราตรีฝั่งตรงข้ามคนนี้ไม่กลัวตายเลยการเดินของเขานี่มันเหมือนเต้นแทบอยู่บนเส้นตายของผมเลย ฮ่าฮ่ากล้าอาศัยเขาสิ เรื่องที่กลัวอาพลาดแล้วเสียหน้าต่อหน้าพ่อนะจะเรียกว่าน่าอายได้ยังไง ถ้าอีกสักครู่เฟิงเป่าแช่แข็งคนไว้แต่ลูกเต้าฟู่กลับอาพลาดนั่นแหละถึงจะเรียกว่าต้องหามออกไปจริงๆ เต้าฟู่แซงทำเป็นใจเย็นอย่าตั้งแฟลกมั่วๆนะพวกนายผมแม่นมากนะ ตัวชี้ skill ของเขาเล็งไปที่เลนล่างคู่ของฝ่ายตรงข้ามแล้ว อาโซดูดวิญญาณของหอกสังหารวิญญาณเกอเลี่ยสามารถตรึงฮีโร่ศัตรูตัวแรกที่โดนได้สองวินาทีและจะแพร่กระจายไปยังเป้าหมายที่อยู่ใกล้เคียงซึ่งยังไม่ถูกตรึงความเร็วในการแพร่กระจายนี้เร็วมากหากคอมโบหงขาวและเหยี่ยวเงายืนอยู่ด้วยกันก็แทบจะถูกตรึงพร้อมกันเลย ตราบใดที่ไม่อาพลาดก็ไม่มีปัญหาเต้าฟู่กลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรงตึกตักอย่างควบคุมไม่ได้ ไม่นานร่างอันสง่างามในชุดกระโปรงยาวของราชินีเหมันยูนาก็ปรากฏตัวออกมาจากเงามืดของแม่น้ำ มาแล้วตอนนี้เลย ราวกับกดปุ่มเล่นสำหรับการแสดงเสียงหลายเสียงก็ปนเปกันทั้งสองฝ่ายสีแดงและสีน้ำเงินลงมือพร้อมกันในชั่วพริบตา ไม่จำเป็นต้องนับถอยหลังล่วงหน้า การดวลเลนล่างที่เดิมสงบเงียบกำลังคลีปออยู่ ก็คึกคักขึ้นทันทีแสงสีต่างๆจากสกิลฮีโร่ที่แตกต่างกันสลับกันไปมา ผู้เข้าร่วมทั้งสี่ต่างเขียนบทของตัวเองไว้ในใจ ผู้ชมในห้องสตรีมของเต้าฟู่ก็ตั้งตารอคอยเช่นกัน การดวลจุดสูงสุดในเกมแบบนี้เกือบจะสามารถอธิบายได้ว่าเป็นการวางแผนโจมตีที่แยบยล แล้วใครกันที่จะสามารถหัวเราะเป็นคนสุดท้ายได้ คนแรกที่ลงมือคือเหยี่ยวเงาคมสาวผอมยาวสีแดงไวเสื้อคลุมขนนกสีดำสนิทของเธอโบกสะบัดไปตามสายลม ดูเหมือนจะรอไม่ไหวแล้ว วินาทีที่แล้วเธอยังยืนอยู่ข้างหงขาว แต่ในวินาทีต่อมาเธอก็มาอยู่ต่อหน้ายูนาอย่างง่ายดายตามที่เจ้านายของเธอคาดไว้ ร่างกายของเธอกระโดดสูงเสื้อคลุมขนนกเปิดออกเหมือนปีกนางฟ้าตกสวรรค์ขนาดใหญ่สองคู่ ปกคลุมราชินีเหมันผู้หญิงพยองแห่งทิศเหนือไว้ในเงามืด ในตาแนวตั้งสีแดงเข้มของเธอก็จ้องไปที่หมวกของยูนาอย่างแน่วแน่ พยายามมองเห็นสีหน้าของราชินีภายใต้น้ำแข็งที่แข็งกระด้างประหลาดใจเหรอ ตกใจเหรอ จะรู้สึกทำอะไรไม่ถูกกับการมาถึงอย่างยิ่งใหญ่ของเหยี่ยวสีดำที่ดุร้ายนี้ไหม อย่างไรก็ตามยูนาที่แม้แต่เลือดก็ยังถูกแช่แข็ง จะไม่ตอบสนองต่อคำถามเหล่านี้ที่ยังคงมีอุณหภูมิอยู่ เธอขยับไปด้านหลังขวาเล็กน้อยกระโปรงน้ำแข็งก็พลิ้วไหว ใบหน้าอันหยิ่งผยองราวกับน้ำแข็งขั้วโลกที่ไม่เคยละลาย นักล่าราตรีดูเหมือนจะสามารถอ่านถ้อยคำที่แพร่กระจายในดินแดนทางเหนือได้จากการเคลื่อนไหวทุกอย่างของเธอ เผ่าออนารอยอชนภายนอกหากต้องการเข้าเฝ้าฝ่าบาทต้องคุกเข่าภายใต้เกล็ดน้ำแข็ง เศษธารน้ำแข็งที่เรียบง่ายก็พุ่งออกจากมือของยูนา แทบไม่รู้สึกเจ็บปวดนักล่าราตรีตกตะลึง ดับเบิลยู สัสังเวย ถูกขัดขวางและร่วงลงมาจากกลางอากาศ เลือดอุ่นๆย้อมเสื้อคลุมขนนกสีดำงาช้างอันสวยงามของเธอให้กลายเป็นสีแดงระดับต่ำ บ้าเอ้ย ซัพพอร์ตสบถการเดินของคนบ้าอะไรเนี่ย ดับเบิลยู แล้วแฟลชยังหลบได้ด้วยการบิดตัวเหรอ มีปัญหากับคุณไหมเนี่ย ผมมาแล้ว แครี่กัดฟันไม่สนใจที่จะคิดมากอีกต่อไปและก้าวตามไป ในช่วงเวลาแบบนี้สิ่งที่ไม่ควรทำที่สุดคือความลังเลที่อยากสู้แต่ก็ไม่อยากสู้ เต้าฟู่เห็นดังนั้นก็ดีใจมาก โทษการเดินที่ยอดเยี่ยมแบบนี้เฟิงเป่า อีกฝ่ายเริ่มโจมตีก่อนแต่กลับพลาดท่า ซุยหนิงยังคงระมัดระวังอย่างมาก เมื่อเห็นนักล่าราตรีในทันทีเขาก็เอียงตัวดึงตำแหน่งโดยไม่รู้ตัว และหลบ ดับเบิลยู แล้วแฟลชที่อันตรายของอีกฝ่ายได้สำเร็จจริงๆ แบบนี้ก็หลบได้เหรอ แบบนี้ก็หลบได้เหรอ มันสมเหตุสมผลเหรอ นี่ไม่ใช่โปรเหรอ นี่มันไม่ใช่อะไรอย่างอื่นนอกจากโปรแล้ว เกร็ดความรู้เล็กน้อย หุ่นยนต์เล่นเกมไม่ถือว่าเป็นโปร ตลก หลังจากหลบได้ซุยหนิงก็ปล่อยคิวเศษทานน้ำแข็งออกไปโดยไม่รู้ตัวแต่เขาก็ส่งเสียง จึก เบาๆในทันที พลาดไปแล้ว สวีเฮ่อซวนตกใจ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ตรงไหน ผมสายตาสั้นขนาดนี้เลยเหรอทำไมผมไม่เห็นว่าพลาดตรงไหนเลย นี่มันไม่ใช่การเล่นที่ยอดเยี่ยมขนาดไหนกัน ไม่มีเวลาอธิบายซุยหนิงดำเนินการต่อไปอย่างตั้งใจ เมื่อพบว่าเขาไม่ควรใช้คิวอันนั้นความลังเลก็ปรากฏขึ้นในใจของชายหนุ่มไม่ถึง ศูนย์จุดห้า วินาทีแต่สัญชาตญาณทางร่างกายก็ยังคงทำให้เขาควบคุมยูนาใช้แฟลชไปตรงกลางระหว่างคอมโบหงขาวและเหยี่ยวเงา นี่เป็นตำแหน่งที่ดีเยี่ยมสำหรับการเข้า ดับเบิลยู วายุหนาวสถานก็พุ่งออกมา เวนแล้วรีบใช้แฟลชเร็ว support ร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ ผู้เล่น carry ที่ควบคุมหงขาวก็ไม่ใช่คนอ่อนแอ เขาก็ใช้แฟลชเปลี่ยนตำแหน่งก่อนที่จะถูกแช่แข็งในวินาทีสุดท้าย การต่อสู้ที่ต้องใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีนี้ทำให้เขาตื่นเต้นเล็กน้อย ไม่ต้องตื่นตระหนกผมยังมี ultimate ที่สามารถใช้ได้ เพื่อนอย่าทำเหมือนผมไม่มีตัวตนนะ เต้าฟู่หัวเราะคิกคักและใช้ ultimate ของเขา จะใช้ ultimate ไหม ถ้าไม่ใช้ผมจะตรึงสองคน ถ้าใช้ก็จะตรึง support ของคุณว่าไง หอกสังหารวิญญาณผู้ไร้อารมณ์เงยหน้าขึ้น ธนูถูกยกขึ้นลูกศรกระดูกที่มีแสงสีเทาอ่อนพุ่งออกมาจากคันธนู เมื่อนึกถึงผลกระทบขององค์การตรึงที่แพร่กระจายของลูกศรเหล่านั้น หงขาวก็กัดฟันอย่างแรงถูกบังคับให้ใช้ อาชุดเกราะสวรรค์ของตัวเองใช้สถานะที่เลือกเป้าหมายไม่ได้ หนึ่งจุดห้า วินาทีที่ได้รับจาก ultimate เพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีนี้ แต่นักล่าราตรีที่อยู่ข้างหลังเขาก็ไม่มีโชคขนาดนั้น เวลาการตรึงที่ยาวนานถึงสองวินาทีทำให้เธอต้องงมองค์การแสดงของหงขาวในฐานะผู้ชม support รู้สึกคับแอร์ค้นใจ บ้าเอ้ย ultimate ของนายมันไร้ประโยชน์เกินไปแล้ว การถูกตรึงมันจะทำอะไรนายได้ นายเป็นตัวทำความเสียหายรุนแรงถึงขาจะขยับไม่ได้มือก็ยังโจมตีคนได้นะ ไม่เป็นไร ultimate ของยูนาไม่น่าจะฆ่าผมได้ ผมยังมี heal ทันทีที่พูดจบพุ่มหนามขนาดใหญ่ก็ผลิบานใต้เท้าของคนทั้งสอง เจ้าหญิงหนามแค่ตอบสนองช้าและขี้กลัว แต่ไม่เคย เอ เอฟ เค สำหรับโอกาสการสังหารที่ยอดเยี่ยมนี้ ในที่สุดเธอก็ไม่ลังเลอีกต่อไปและใช้แฟลชไปด้านหน้า ตามมาด้วยอาเถาวัลย์บีบรัดของเธอเพื่อเสริมการควบคุมในห่วงโซ่สุดท้าย โอกาสที่เรียกว่าโอกาสอาจจะเกิดขึ้นในชั่วพริบตานี้ ในความมึนงงยูนาดูเหมือนจะเอียงศีรษะและเหลือบมองเธอ ยกมือขึ้นและเรียกดาบน้ำแข็งขนาดยักษ์ออกมา ยอดเยี่ยม เจ้าหญิง ผมเข้าใจคุณผิดไปแล้ว ใครที่ด่าเจ้าหญิงของผมก่อนหน้านี้ ออกมาให้หมด ยินดีต้อนรับสู่การครองโลกของเจ้าหญิงอันดับหนึ่ง ดอท เจ พี จี พวกโอทาคุข้างบนเอาออกไป เฟิงหลาน ราชินีเหมัน สังหาร เอ ดี ไม่เป็นเหรอ หงขาว เฟิงหลาน ราชินีเหมัน สังหาร เอ ไอ แข็งแกร่งกว่าผม เหี่ยวเงา double kill หลังจากได้รับ double kill ซุยหนิงก็ยังคงดำเนินเกมต่อไป และเกมก็จบลงในนาทีที่ ยี่สิบหก ในที่สุดเขาก็ได้รับสถิติฮีโร่ที่น่าเกรงขามที่ เจ็ดทับศูนย์ ห้า และได้รับ เอ็ม วี พี ของเกมนี้ นี่เป็นเกม win streak เพื่อเข้าสู่อันดับหนึ่งเซิร์ฟเวอร์แห่งชาติของซุยหนิง เมื่อชนะเกมนี้ราชินีเหมันของเขาก็ขึ้นครองบัลลังก์อันดับหนึ่งเซิร์ฟเวอร์แห่งชาติด้วยคะแนน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ได้สำเร็จ เต้าฟู่ก็ส่งข้อความแสดงความยินดี เต้าหู้ผัดพริกเสฉวนน้ำซุปใส หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก สมคำร่ำลือจริงๆนะสุดที่รักนี่เป็นอันดับหนึ่งเซิร์ฟเวอร์แห่งชาติคนที่สองแล้วใช่ไหม เต้าหู้ผัดพริกเสฉวนน้ำซุปใส แข็งแกร่งเกินไปการ gank สองครั้งนั้นทำเอาผมรู้สึกขนลุกเลย ขอเพิ่มเพื่อนได้ไหม ซุยหนิงยอมรับคำขอเป็นเพื่อนของเขา เต้าฟู่มือไวและเปลี่ยนชื่อหมายเหตุของอีกฝ่ายเป็น พ่อ ทันที เต้าหู้ผัดพริกเสฉวนน้ำซุปใส ดูโอกันไหม เฟิงหลาน ดึงผมเข้ากลุ่มเลย ซุยหนิงพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆแม้จะได้รับอันดับหนึ่งเซิร์ฟเวอร์แห่งชาติใหม่ แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกลับมีความรู้สึกเสียใจเล็กน้อย เป็นอะไรไป สวีเฮ่อซวนเดิมกำลังดีใจแทนเขาแต่ก็ต้องหยุดความตื่นเต้นทั้งหมดลงเมื่อเห็นสีหน้าของเขา ทำไมถึงไม่ดีใจล่ะ ซุยหนิงถอนหายใจ พลาดไปแล้ว อัญประกาศคู่จุด คนเราก็ต้องมีผิดพลาดบ้างมันเป็นเรื่องปกติ มันไม่เหมือนกัน ชายหนุ่มขมวดคิ้วสวยงามเม้มปาก ไม่ควรใช้คิวอันนั้น เหงื่อเย็นผุดขึ้นที่หน้าผากของสวีเฮ่อซวน แค่คิวเดียวเอง ซุยหนิงดื้อรั้น นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาขอองค์การดำเนินการครั้งเดียว แต่เป็นปัญหาเกี่ยวกับความเข้าใจของผมในฮีโร่ตัวนี้ สวีเฮ่อซวนเหลือบมองป้ายอันดับหนึ่งเซิร์ฟเวอร์แห่งชาติของชายหนุ่ม ไม่พูดอะไรโกตัวเล็กๆอย่างเขาจะกล้าพูดอะไรได้ ใจร้อนเกินไปคิวมีความเสียหาย เอ โอ อี เล็กน้อยควรจะรอให้หาตำแหน่งที่ดีแล้วค่อยใช้คิว เสียงของซุยหนิงเบามากเขาก้มหน้าลงและใช้มือแตะหน้าผาก ดูเหมือนเด็กที่ทำคะแนนได้ เก้าสิบเก้า คะแนนและเกือบจะร้องไห้ออกมา สวีเฮ่อซวน ความรู้สึกของชายหนุ่มค่อนข้างละเอียดอ่อน สถานะปัจจุบันของซุยหนิงถ้าอยู่ในโรงเรียนก็คงเป็นนักเรียนจอมบ่นอย่างแน่นอนเป็นประเภทที่ได้คะแนนสูงสุดแต่ก็ยังบอกนะว่าตัวเองไม่เก่งและเขาเองสวีเฮ่อซวนผู้ที่เป็นนักเรียนอ่อนแอมาตั้งแต่เด็กจนโตก็ไม่รู้ว่าจะปลอบอีกฝ่ายอย่างไร ครู่ต่อมาซุยหนิงก็ปรับอารมณ์ของตัวเองได้และพูดออกมาเหมือนเด็กๆไม่ได้การแล้วผมต้องเล่นให้เข้าใจฮีโร่ตัวนี้ให้ชัดเจน อัญประกาศคู่จุดอืมคุณมีความสุขก็พอแล้ว สวีเฮ่อซวนเหลือบมองคะแนน หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ของอันดับสองเซิร์ฟเวอร์แห่งชาติแล้วกลืนคำพูดที่มาถึงปากกลับเข้าไปอาจจะ อาจจะเกิดสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่อันดับสองเซิร์ฟเวอร์แห่งชาติถูกถล่มไปเป็นพันคะแนนอีกแล้วก็ได้ ไม่รู้ว่าใครคือคนโชคร้ายคนนั้นขอแสดงความนับถือจากใจจริงต่อเขาไว้ล่วงหน้าเลย